ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ Soft Power ถ้าพูดถึง Soft Power ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้นะครับ จะนึกถึงอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเจ๊แมนนะครับ
อืม
ซึ่งเจ๊แมนเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการสร้าง Soft Power อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะคนก็มาสนใจด้านอาหารกันมากขึ้น จากทั้งฝีปากและก็ท่าทางของเจ๊แมนสุราษฎร์ที่ออกมาพูดอย่างดุเดือดในรายการโหนกระแสนะครับ ก็ทำให้ชาวเน็ตต่างก็ยกให้เป็นผู้ที่มี skill ฝีปากในระดับที่ MVP เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่แพ้กับฝีไม้ลายมือนะครับผม
อืม อะไร
ซึ่งเจ๊แมนหรือว่านายอธิวัฒน์เสืออินโทครับ ก็ได้ฝึกฝนการทำอาหารมาเป็นอย่างดีจากเจ้าของร้านอาหาร อย่างภัตตาคารลักกี้ครับ ที่ชาวสุราษฎร์ธานีก็รู้จักกันมาอย่างยาวนานนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามได้จากรายงานครับ
ควรจะให้ผมจัดกับโต๊ะจีนเหรอคะขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่ใช่ อันนั้นอะ
โต๊ะมันมีกี่แบบคะโต๊ะมันมีอยู่แค่แบบเดียวเวลาไปจัดบูธอะแล้วคุณเชฟอะ
ง่ายๆ
คุณเชฟจะให้ผมไปซื้อกะละมังรูปดาวอังคารเหรอคะ
จะไม่ใช่ดาวอังคารหรืออะไร
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวมันมีกี่แบบผมถามหน่อยมันมีสักกี่อย่างก๋วยเตี๋ยวมีกี่ร้อยปีแล้วครับ
ทั้งฝีปากและท่าทางของเจ๊แมนสุราษฎร์ที่ออกมาพูดอย่างดุเดือดในรายการโหนกระแสทำเอาชาวเน็ตต่างยกให้เป็นผู้ที่มี skill ฝีปากระดับ MVP ไม่แพ้ฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของเจ๊แมนหรือนายอธิวัฒน์เสืออินโทที่ได้ฝึกฝนการทำอาหารมาเป็นอย่างดีจากเจ้าของร้านอาหารจิตใจดีอย่างภัตตาคารลักกี้ที่ชาวสุราษฎร์ธานีรู้จักกันมาอย่างยาวนาน
ยายประทับใจอะไรน้องแมนครับเนี่ย
ประทับใจที่
อะไรเป็นตัวเขาบ้างครับ
อ๋อเขาเป็นคนที่ว่า ขยัน ดูแลไม่คือว่างานที่ทำอ่ะ แมนก็ไม่รังเกียจเลยงานอะไรเขาก็ช่วย เขาเป็น เขามีพรสวรรค์ในตัว ดังแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังนะ ไม่ใช่ว่าดังแล้วก็จะลืมตัว เนี่ยก็สอนเขาไว้
ให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจไว้
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ นะ
สำหรับภัตตาคารลักกี้เป็นร้านอาหารสไตล์เหลาและอาหารพื้นบ้านภาคใต้รวมไปถึงอาหารจีนซึ่งเป็นภัตตาคารเก่าแก่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดมานานกว่า 40 ปีแล้วตั้งอยู่ที่สี่แยกตัดกับถนนท่าทองตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้ร้านลักกี้ภัตตาคารยังติด1ใน 8 New Bib Gourmand Selection ของมิชลินไกด์ร้านอาหารอร่อยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย
ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่าย และผมประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่กลุ่มนี้มันไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยฮะไม่ว่าจะ คุณยายนปูป้าแมวเขาไม่ได้สอนผมแค่เรื่องวิชาชีพเขาสอนผมเรื่องการใช้ชีวิตเขาสอนผมเรื่อง เราควรจะทำตัวยังไงเป็นแบบไหนให้คนรักให้คนเอ็นดูครับแต่คือตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนสนุกสนานเป็น คนที่พูด ใช่ครับคือผมเป็นตัวตนผมนั่นก็คือตัวตนผมอันนั้นจริงๆครับ
อันนี้การที่ว่าเราร่วมก่อตั้งกันมานะคะ คือพี่ก็ต้องพึ่งพาเขาเพราะลำพังพี่ตัวคนเดียวอ่ะเดิมอ่ะพี่ต้องทำงานอยู่ร้านโน้น แล้วพี่ก็บอกว่าเออน้องแมนมาอยู่กันไหมสองคน น้องแมนเป็นคนดูแลแต่พี่ต้องวิ่งสองร้าน เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องช่วยร้านโน้นด้วย แล้วก็โอเคโอเค มาไม่เป็นไร แล้วทำไปทำไปตอนหลังพี่อะงานโน้นร้านโน้นงานเยอะพี่ทิ้งเขาแบบว่าอยู่คนเดียวเขาลุยคนเดียวเขาทำคนเดียว เขาทำเหมือนสักเป็นเปรียบได้เป็นเหมือนลูกคนหนึ่งเลย ก็ดูแลให้พี่หมดทุกอย่างเหมือนกับลูกคนหนึ่ง
สำหรับเจ๊แมนที่หลายคนรู้จักในขณะนี้เป็นเจ้าของสูตรเด็ดในเมนูขึ้นชื่ออย่างลูกชิ้นคั่วกระเทยและก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยบายเจ๊แมนซึ่งก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งกากหมูนรกและมีสาขาเปิดในห้างดังหลายห้างด้วยกันเช่นเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีและสหไทยการ์เด้นพลาซ่าสุราษฎร์ธานีโดยแต่ละวันมีลูกค้ามาต่อแถวซื้อลูกชิ้นคั่วและก๋วยเตี๋ยวสูตรเฉพาะแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว
พอดีดูทางเพจนะคะติดตามเจ๊แมนทางโหนกระแสนะคะแล้วก็มีความประทับใจในก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีความ ชื่นชมในความเป็นเจ๊แมนที่เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็เห็นว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมไม่ว่าจะเป็นทาง ของเค็มเปรี้ยวหวานทุกอย่างลงตัวหมดค่ะรวมถึง รสเด็ดของอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ๊แมนเองนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก็ รับหิ้วมา2วันรวมวันนี้นะคะ เป็นครั้งที่3แล้วค่ะแล้วก็ออเดอร์ก็อยู่ก็ไม่เยอะหรอกค่ะก็คือเน้นคนสนิทใน Facebook นะคะทุกคนก็อยากลิ้มลองรสชาติของเจ๊แมนนะคะแล้วก็เป็นตอนนี้ก็เป็นสินค้าที่ทุกคนอยากจะลิ้มรส
คือพี่กระแสตอบรับทั้งลูกชิ้นทั้งก๋วยเตี๋ยวนะพี่ดีมากดีแบบ มันเกินคาดคิดอะพี่ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดเนี้ยจนตอนเนี้ยผมต้องขายแค่ก๋วยเตี๋ยวก่อน เพราะลูกชิ้นทำไม่ทันแต่ถ้าเหมือนใครจะซื้อลูกชิ้นแล้วไปคั่วเองได้แต่ผมมีน้ำจิ้มไปให้ด้วยเพราะทำไม่ทันจริงๆพี่ผมมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่มีแต่คำขอบคุณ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 แล้วก็ขอให้รักผมอย่างนี้นานๆนะจริง
เจ๊แมนถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สร้าง Soft Power ให้กับสุราษฎร์ธานี ให้ผู้คนสนใจอาหารเนื่องจากมีใจรักด้านการทำอาหารมาตั้งแต่แรก จนสามารถต่อยอดพัฒนารูปแบบอาหารเป็นของตนเองสร้างมูลค่าให้กับตนเองจนเป็นอาหารที่ติดตาติดใจให้เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ ขณะเดียวกันการส่งเสริม Soft Power ภายใต้นโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อน Soft Power เตรียมออกพระราชบัญญัติตั้งสำนักงาน Thailand Creative Content Agency เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลด้านยุทธศาสตร์ในการพัฒนา 11 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้านอาหารกีฬา งานเทศกาลท่องเที่ยว ดนตรี หนังสือ ภาพยนตร์ เกม ศิลปะ การออกแบบ และแฟชั่นไปสู่เวทีโลก เพื่อให้สุดท้ายแล้วความสำเร็จคือการเปลี่ยนความเชื่อ เพื่อให้เศรษฐกิจและสังคมดีขึ้น ให้มีจุดหมายปลายทางว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็นชาวต่างชาติ นิยมกินข้าวมันไก่ของไทย มีคนยกมือไหว้ ใส่กางเกงช้าง มีคนดูถึงแหล่งท่องเที่ยว พูดถึงอาหาร พูดถึงงานบุญบั้งไฟ จนทำให้คนไทยภูมิใจและยืนบนสังคมโลก เพราะประเทศไทยมีของดีไม่แพ้ชาติใดในโลกนั่นเอง ปราโมทวีระสมถ่ายภาพ ธราวุฒิวิชดิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน